สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tinker Bell Channel อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคลิปนี้เราจะมาสปอย EP 3 และ EP 4 ของเรื่อง The Original Vampire ต่อจากตอนที่แล้วนะคะ ตอนนี้เฮนรี่อ่านบันทึกของอไลจาปี 1359 บอกว่าน้องสาวตัวเองเนี่ยเติบโตขึ้นมาแบบรู้สึกว่าความโหดร้ายเนี่ยเป็นเรื่องปกติ ส่วนนิคลาสเนี่ยก็เก็บซ่อนแสงสว่างในใจตัวเอง เผยมาแต่ความก้าวร้าวหยาบคาย อไลจาเขียนว่าตัวเองที่เป็นพี่ชายเนี่ยก็อยากนำทางน้องๆให้เดินทางอย่างถูกต้อง เพื่อจะได้เป็นครอบครัวหนึ่งเดียวกัน ตัดมาที่รีเบคก้านะคะ ก็บ่นคลาสว่าทำไมพี่เผาแวมไพร์ตอนนั้นไม่รอฉันเลย ฉันชอบจุดไฟมากเลยนะ ส่วนเฮนรี่ก็เดินเข้ามานะคะ บอกว่า werewolf อยากรู้แผนคลาสก็กวนกลับไปนะคะ บอกว่าแผนของฉันคือปกครองโลก ส่วนแผนของรีเบคก้าคือหาความรักในโลกที่โหดร้าย เฮนรี่ก็บอกว่าช่วยจริงจังหน่อย ตามหาอไลจาไง คลาสก็บอกว่าฉันพยายามจะจัดการ French Quarter กลุ่มคนที่มีพลังเหนือธรรมชาติก็คือพวกแม่มดนั่นแหละ และที่แทงอไลจาไปเนี่ยเพราะว่าอยากให้มาเซลไว้ใจ ถ้าฉันรู้ว่ามาเซลจะเก็บพี่ชายพวกเราไว้แบบนั้นเนี่ย ฉันก็คงวางแผนใหม่แล้วแหละ รีเบคก้าก็เสริมนะคะ บอกว่า เธอต้องร้องขอเขาให้คุยกับมาเซลเพื่อเอาพี่ชายคืนมานะ คลาสก็บอกว่านี่แค่แผน A นะ เฮนรี่ก็ถามนะคะว่าแผน B คืออะไรล่ะ คลาสก็บอกว่า สงคราม หลังจากนั้นก็มีข่าวคนหายนะคะ สหายของมาเซลชื่อว่าเทียรี่เนี่ยบอกว่าฉันมีพยานบอกว่าสองคนนั้นเนี่ยเมาแล้วก็ตกทะเลตายไปแล้ว มาเซลก็บอกว่าดีมาก สหายของมาเซลก็บอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ พวก Night Walker ที่ส่งไปดูหมาป่าเนี่ยไม่ได้ยินข่าวเลย มาเซลก็บอกว่าแวมไพร์ของพวกเราเนี่ยตายไปแล้วใช่ไหม เทียรี่ก็คุยกับมาเซลนะคะว่าเราไว้ใจ Original เกินไปหรือเปล่า และตอนนั้นเองคลาสก็เดินเข้ามาพอดีนะคะ คลาสก็เข้าเรื่องเลยบอกว่าขออไลจาคืนเถอะ รีเบคก้าน้องสาวที่รักไม่โอเคด้วย เทียรี่ก็แย้งนะคะ บอกว่าจะให้ Original 3ตัวเพ่นพ่านแบบนี้เหรอ แล้วยังฆ่าพวก Night Walker อีก คลาสก็รีบบอกปัดเลยนะคะว่าโดนใส่ร้าย หลังจากนั้นนะคะมาเซลก็เชิญคลาสให้ไปงานปาร์ตี้ มาเซลบอกว่าสภาเมืองเนี่ยจะได้รับเงินก้อนใหญ่จากฉัน เพื่อแลกกับการที่เราจะทำอะไรก็ได้ และช่วยเราเก็บเขี้ยวออกห่างจากพวกคน มาเซลก็บอกตามตรงนะคะ ว่าจะต้องเก็บอไลจาไว้เพื่อให้ลูกน้องสบายใจ คลาสก็เล่าให้รีเบคก้าฟังนะคะว่าเทียรี่ลูกน้องมาเซลเนี่ยคิดว่ารีเบคก้าฆ่าแวมไพร์ไป9ศพ รีเบคก้าก็บอกนะคะว่าฉันฆ่าไป8นี่ หรือว่าฉันควรฆ่าเทียรี่ด้วยดี คลาสก็ห้ามไว้ก่อนนะคะ แล้วบอกให้รีเบคก้าไปจัดการโซฟี ฝั่งคลาสนะคะก็บอกให้แวมไพร์ฝึกหัดเนี่ยจ้วงเลือดแวมไพร์ตัวเนี้ยออกมาให้หมด แวมไพร์ฝึกหัดก็กล้าๆกลัวๆนะคะ ก็ได้แต่จิ้มเบาๆ คลาสก็เลยทำให้ดูนะคะ สวบ แล้วก็อธิบายให้ฟังนะคะว่าที่ต้องเอาเลือดออกให้หมดเนี่ยเพื่อที่จะใส่เลือดใหม่เข้าไป แล้วก็ทำให้เป็นพวกของฉันแทน
You following? Good.
ซึ่งฝั่งรีเบคก้าเนี่ยก็มาตามหาคนที่ปล่อยข่าวเรื่องหมาป่า ซึ่งผู้หญิงคนนั้นเนี่ยคือแม่มดที่ชื่อว่าเคที่ รีเบคก้าก็พยายามจะเค้นคำตอบจากเคที่นะคะ เพราะว่าอยากรู้ว่าแวมไพร์ที่เคที่ไปบอกเนี่ยคือใคร
Shall I count to three?
หลังจากนั้นรีเบคก้าก็โทรมาบอกคลาสนะคะ ซึ่งคลาสก็เดาได้ว่าแวมไพร์ตัวนั้นคือเทียรี่ ตอนนี้นะคะคลาสกับรีเบคก้าก็พยายามให้โซฟีไร่มนต์หาพิกัดหาพี่ชาย แล้วก็เสนอแนวทางว่าให้เคที่เนี่ยเป็นตัวล่อไล่มนต์ดามิน่าที่มาเซลเลี้ยงเนี่ยจะจับโซฟีไม่ได้ โซฟีก็บอกว่าเราไม่ควรทำให้เคที่ต้องตายนะ ซึ่งคลาสก็พยายามเกลี้ยกล่อมนะคะ บอกว่าพี่สาวเธอเนี่ยถูกจับฆ่ากลางถนน ซึ่งจริงๆพี่โซฟีเนี่ยถูกจับได้ที่ท่าน้ำ และโซฟีก็รู้ว่าคนคุมท่าน้ำคือเทียรี่แฟนของเคที่ ในปาร์ตี้นะคะมาเซลก็เล่าให้คลาสฟังว่าเทียรี่เนี่ยคบกับแม่มดเคที่อยู่ ซึ่งตัวมาเซลเองก็ไม่ค่อยอยากยอมรับที่เพื่อนตัวเองคบกับศัตรูนะคะ แต่ก็เคารพการตัดสินใจของเทียรี่ คลาสก็ถามนะคะว่านายไม่คิดว่านี่เป็นกับดักเหรอที่แม่มดแจ้งว่ามีหมาป่า แล้วก็ล่อให้พวกนายหายสาบสูญไป มาเซลก็บอกเทียรี่ให้ไปจัดการขู่แม่มดให้กลัวซะหน่อยนะรอบนี้รีเบคก้ามาคุยกับคามินะคะ คามิก็บอกว่าคุ้นหน้าแต่ก็จำไม่ได้ ทั้งสองก็ดูคุยกันถูกคอนะคะ รีเบคก้าก็เลยชวนไปปาร์ตี้การกุศล ที่รีเบคก้าพาคามิไปด้วยเนี่ย เพราะว่าอยากจะไปป่วนมาเซลที่ปาร์ตี้ คลาสก็เล่าให้ฟังนะคะว่าตัวเองเนี่ยเตรียมบางอย่างเพื่อจูงใจเคที่ให้ร่ายเวทมนต์คืนนี้ ตอนที่แวมไพร์ก่อกวนแม่มดอยู่ คลาสก็ส่งแวมไพร์พวกตัวเองไปด้วยทำเหมือนเป็นหนอนบนไส้ ฝั่งเทียรี่ก็ทำเหมือนเคยนะคะ มาก่อกวนแม่มด แต่ว่าจริงๆแล้วคือมาหาแฟนค่ะ หลังจากนั้นก็บอกพวกตัวเองนะคะว่าฝั่งนี้จัดการแล้ว แต่คนนี้แหละค่ะที่คลาสควบคุมอยู่ พอมีเรื่องเกิดขึ้นนะคะเทียรี่ก็ขาดสติแล้วก็จัดการฆ่าแวมไพร์ตัวนั้นทิ้ง และนี่ก็คือแผนของคลาส
If Katie hopes to save her one true love from Marcel's punishment.
ซึ่งเคที่คงไม่ยอม แน่ๆให้แฟน ตกอยู่ในอันตรายที่งานปาร์ตี้นะคะ ทุกคนก็ได้เจอกัน คามิก็คุยกับคลาสแล้วก็พอจะรู้ว่าแฟนเก่าของรีเบคก้าคือมาเซล ระหว่างที่มาเซลกำลังเต้นรำกับคามินะคะ ก็มีแวมไพร์ตัวหนึ่งมาบอกข่าว มาเซลก็เลยขอแยกตัวไปจัดการก่อน ตัดภาพมาที่เฮนรี่นะคะ ตอนนี้เฮนรี่เจอกับหมาป่าตัวหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยแม่มดที่โซฟีส่งมาเนี่ยก็ชวนเฮนรี่ทำ trick เล็กๆ เพื่อดูว่าลูกตัวเองจะเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิง กลับมาที่เคที่นะคะ ที่กลัวว่าแฟนตัวเองจะโดนทำร้ายเนี่ย โซฟีก็บอกว่าเราจัดการได้นะ ฉันอยากช่วยพวกของเรา ส่วนเธอก็ช่วยแฟนของเธอ หลังจากนั้นทั้งสองก็เริ่มพิธีกันนะคะ แต่เดวิน่าก็รู้ตัว ฝั่งมาเซลนะคะกำลังสอบสวนเรื่องเทียรี่ เทียรี่ก็บอกว่าเป็นเพื่อนกันมา 70 ปีเนี่ย ตอนนี้ฉันยังจงรักภักดีต่อนายอยู่นะ ระหว่างนั้นคลาสก็แอบเอาซองเอกสารอันนี้เนี่ยให้พวกแวมไพร์ของตัวเองนะคะ เอาไปส่งให้มาเซล แล้วก็ให้อ้างว่าเจอที่บ้านแฟนของเทียรี่ มาเซลก็ฉุนเลยนะคะ บอกว่านี่เพื่อนทำกันเนาะ นายมีคาถาอยู่ในมือทั้งๆที่ฉันเก็บพวกมันเอาไว้ เทียรี่แพะผู้น่าสงสารก็บอกว่าฉันไม่เคยเห็นมันมาก่อนเลยนะ มาเซลก็บอกว่านายจะเอาอะไรอีก แหวนกันแดดก็มีให้แล้ว เก็บคาถาเพื่อจะออกไปสร้างเมืองของตัวเองใช่ไหมล่ะ เพื่อนกันเขาหักหลังกันแบบนี้เหรอ หลังจากนั้นมาเซลก็เลยลงโทษข้อหาฆ่าแวมไพร์นะคะ บอกว่าขังที่สวน100 ปี ตอนออกมาข้างนอกนะคะ พวกแวมไพร์ก็เจอเคที่กำลังร่ายเวทมนต์จัดการพวกแวมไพร์อยู่เนี่ย ฝั่งดาวิน่าก็พยายามจะช่วยมาเซลให้ได้นะคะ ตอนที่มาเซลกำลังจะถูกเคที่ฆ่านะคะ คลาสก็ทำตัวเป็นพระเอกก็มาช่วยมาเซลไว้ แล้วก็ฆ่าเคที่ในที่สุด ระหว่างนั้นนะคะ โซฟีก็พยายามจะหาต่อนะคะ แต่ว่ารีเบคก้าห้ามไว้ เพราะว่ากลัวว่าถ้าโซฟีตายเด็กก็จะตายด้วย น่าสงสารคู่รักที่เป็นหมากของพวกคลาสมากนะคะ ซึ่งตอนนี้เทียรี่ก็โดนฉาบด้วยปูน แล้วก็ถูกปล่อยให้เน่าตายค่ะ หลังจากนั้นมาเซลกับคลาสก็จับเขาคุยกันนะคะ มาเซลก็บอกว่าจะคืนอะไรจาให้ เพราะว่าคลาสช่วยชีวิตไว้ ส่วนคลาสก็มาเจอคามิ คามิก็บอกว่าเห็นมาเซลโกรธตอนนั้นเนี่ย ไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะเป็นแบบนี้ คลาสก็บอกว่าคงรู้สึกเหมือนอกหักสินะ ประมาณว่าเหมือนคามิผิดหวังที่มาเซลโมโหร้ายขนาดนั้น คลาสก็ชมคามินะคะ บอกว่าเธอคือ brave bartender bartender ผู้กล้าหาญ แล้วก็ขอโอกาสให้มาเซลอีกครั้ง แต่หลังจากนั้นก็สะกดจิตให้คามิลืมทุกอย่างนะคะจำไว้แค่ว่าปาร์ตี้เมื่อคืนสนุกมาก คลาสก็บอกความจริงกับรีเบคก้านะคะ บอกว่าตัวเองเป็นคนฆ่าเคที่ แต่รีเบคก้าก็ไม่โอเคนะคะ บอกว่าโซฟีอุตส่าห์เชื่อใจนะ แต่คลาสก็แย้งนะคะ บอกว่าพอแม่มดได้ตัวดาวิน่าไปนะก็คงไล่พวกเราอยู่ดี ฉันจะครองดาวิน่าเอง รีเบคก้าก็บอกนะคะว่า พี่ก็ทำทุกทางเพื่อให้ได้ทุกสิ่งมาโดยที่ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น น่ารังเกียจ ส่วนฝั่งมาเซลนะคะ พยายามจะพาอะไรจาไปส่ง แต่ว่าดาวิน่าก็ห้ามไว้ ตัดภาพมาที่ในบ้านนะคะ คลาสก็มาบอกเฮนรี่ว่าอะไรจาจะกลับมานะ แต่ก็แอบน้อยใจนะคะ พูดกับเฮนรี่บอกว่าทำไมพี่ถึงได้รับคำชมตลอดเลยนะ เธอก็คงจะคิดถึงเขาละสิ เฮนรี่ก็บอกนะคะว่าอะไรจาใจดี แต่ก็ตบท้ายนะคะว่าฉันรู้แล้วนะว่า baby เป็นผู้หญิงแหละ คลาสก็แอบยิ้มเลยนะคะ ฝั่งโซฟีก็โดนติจากพวกแม่มดผู้ใหญ่นะคะ ว่าไว้ใจแวมไพร์มากเกินไปเป็นไงล่ะ แต่โซฟีก็บอกนะคะว่าอย่างน้อยฉันก็พยายามทำอะไรบางอย่างแหละ ส่วนแม่มดซาบีนที่ดูลูกเฮนรี่ให้เนี่ย ตอนตรวจสอบเนี่ยก็พูดอะไรบางอย่างออกมา เฮนรี่ก็จำคำนั้นไว้นะคะ แล้วก็ไปหาแปลแต่ว่าก็ไม่เจอความหมาย ตอนนี้คลาสก็เชิญคามิมานะคะ แล้วก็เล่าเรื่องของตัวเองคร่าวๆ แล้วก็ถามคามิว่าฉันเนี่ยชั่วร้ายมากเลยใช่ไหม คามิก็บอกว่าไม่ได้ชั่วร้ายนะ แต่ควบคุมความโกรธไม่ได้ ขี้ระแวง แล้วก็กลัวถูกทิ้ง คลาสก็เลยเสนองานให้คามิเขียนชีวประวัติของตัวเองนะคะ แล้วก็อยากให้คามิสนิทกับมาเซลไว้ เพราะว่าเป็นหนึ่งในแผนการ หลังจากนั้นคลาสก็พูดเรื่องแวมไพร์กับแม่มดนะคะ ซึ่งทำให้คามิกลัว แต่หลังจากนั้นก็สะกดจิตคามิไม่ให้กลัว แล้วก็บอกความจริงเรื่องการสะกดจิตของแวมไพร์ ตัดภาพมาที่ดาวิน่านะคะ บอกมาเซลว่าอยากไปเที่ยวจังเลย แต่มาเซลก็ห้ามไว้ ดาวิน่าก็เลยต่อรองนะคะ ว่าฉันจัดการแวมไพร์ได้นะ ฉันทำให้เลือดในร่างกายเดือดได้ ในที่สุดมาเซลก็ยอมนะคะ ตอนนี้คามิมาบอกข่าวคลาสบอกว่ามาเซลจะให้ฉันไปดูแลเด็กคนหนึ่งแต่ฉันก็ปฏิเสธไป คลาสก็บอกว่าเธอต้องไป คามิก็ไม่เข้าใจนะคะ ว่าทำไมไม่สะกดจิตเหมือนเดิมล่ะ และคลาสก็พูดออกมานะคะ ว่าฉันชอบเธอ หมายถึงชอบวิธีคิดของเธอน่ะ เราน่าจะเป็นเพื่อนกันได้นะ แต่ในที่สุดก็สะกดจิตคามิเรียบร้อยนะคะ ฝั่งเฮนรี่นะคะ แม่มดผู้ใหญ่ก็มาหาบอกว่านัดหมอไว้ให้คนนึงเราไปด้วยกันนะแวมไพร์จะไม่รู้เรื่องนี้หรอก ฝั่งแวมไพร์คนในควบคุมของคลาสก็มาถามเพื่อนดูดเลือดด้วยกันนะคะว่าอยากได้แหวนเดินกลางวันต้องทำยังไงหรอ เพื่อนก็บอกว่านายไม่มีวันได้มันหรอก ระหว่างนั้นนะคะรีเบคก้าก็แอบไปถามข้อมูลสาวๆของมาเซล แล้วก็พอจะรู้ว่ามาเซลแอบเด็กไว้แถวๆนี้ค่ะ ตอนจะปล่อยดาวิน่าไปเที่ยวนะคะ มาเซลก็จัดการให้ลูกสมุนตัวเองจับตาดูดาวิน่าไว้ แบบดูเฉยๆนะห้ามแตะต้อง ดาวิน่าก็คุยกับคามินะคะ แล้วก็พอจะดูออกว่าดาวิน่าเนี่ยชอบเพื่อนสมัยเด็กคนหนึ่งชื่อทิม ฝั่งรีเบคก้าก็มาหาห้องใต้หลังคาที่โบสถ์นะคะ บาทหลวงก็บอกว่าที่นี่ปิดนานแล้วนะ ตั้งแต่มีเด็กฆ่าเพื่อนตัวเองเนี่ยรีเบคก้าก็สะกดจิตบาทหลวงให้บอกทางนะคะ แต่พอเจอห้องดาวิน่าแล้วเนี่ยก็เข้าไปไม่ได้ แต่จู่ๆรีเบคก้าก็โผล่มาอีกที่หนึ่งแล้วก็เจออไลจา อไลจาก็บอกว่าดาวิน่าดึงกริชออกมาแล้ว จะแทงใหม่โดยที่ไม่รู้ว่าการดึงออกครั้งหนึ่งก็ลบพลังของกริชได้แล้ว พี่กำลังจะตื่นแล้วแหละ แต่พี่จะขอคุยกับดาวิน่าหาทางสงบศึกก่อนค่อยกลับรีเบคก้าก็โอเคนะคะ แล้วก็กลับไปอย่างว่าง่าย ฝั่งเฮนรี่นะคะก็มาตรวจครรภ์หมอบอกว่าเนี่ยความดันสูงมากเลยนะต้องฉีดยา เฮนรี่ก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะ ก็ส่งข้อความบอกรีเบคก้าว่าเนี่ยอยู่ที่นี่นะ แต่แล้วเฮนรี่ก็เห็นท่าไม่ดีนะคะ ก็เลยบอกหมอว่าฉันไม่ค่อยถูกกับยา พอเห็นผู้ชายเข้ามานะคะ ก็เลยจัดการเอายาปักคอหมอเลยค่ะ แล้วก็หนีไป ฝั่งคลาสนะคะก็สะกดจิตทิม แล้วก็บอกคามิให้ส่งจดหมายว่าจดหมายเนี่ยมาจากทิมนะ หลังจากนั้นดาวิน่ากับทิมก็มาเจอกันนะคะ คามิก็บอกว่าจริงๆ แล้วทุกคนไม่ได้แย่หรอก ไม่ได้อยากโหดร้ายด้วย แต่สิ่งแวดล้อมทำให้เขาเป็นอย่างนั้น คามิก็บอกว่ามีพี่ชายคนหนึ่งเป็นแบบนั้น คนที่ฆ่าคนในโบสถ์นั่นแหละ ซึ่งคามิก็รู้สึกผิดมากเลยนะคะ ที่ช่วยอะไรไม่ได้ คลาสก็บอกว่าทุกคนต้องสู้กับปีศาจที่อยู่ในตัวเหมือนกันแหละ หลังจากนั้นก็เลยสะกดจิตคามิให้ออกไปก่อน บาทหลวงก็มาบอกข่าวกับมาเซลนะคะ เรื่องรีเบคก้าไปห้องใต้หลังคาเนี่ย แล้วเหมือนทั้งคู่จะมีข้อตกลงกันอยู่ คลาสก็พยายามจะเจรจากับดาวิน่านะคะ ให้เป็นพวกเดียวกัน แต่ดาวิน่าก็ไม่เอาด้วย คลาสเลยจับเพื่อนเป็นตัวประกัน ดาวิน่าก็เลยเดือดจัดเลยนะคะ ก็เลยปล่อยพลังออกมา ซึ่งคลาสก็ไม่ทนนะคะ ก็เลยโยนทิมลงมาจากชั้น2พอดาวิน่าเห็นก็ตกใจมาก คลาสก็เลยต่อรองนะคะ บอกให้ดาวิน่าขอร้องสิแล้วฉันจะช่วย ในที่สุดก็เลยให้ทิมกินเลือดแวมไพร์ ฝั่งเฮนรี่ที่หนีแม่มดอยู่นะคะ ก็จัดการไปได้บางตัว รีเบคก้าก็มาเสริมแต่โดนธนูยิงทั้งคู่ รีเบคก้าตื่นมาอีกทีก็ไม่เจอเฮนรี่เลยนะคะ ก็เลยโทรบอกคลาส หลังจากตามหาอยู่นานนะคะ เฮนรี่ก็เดินกลับมา คลาสก็มาดูนะคะ บอกว่าบาดแผลรักษาได้เยอะเลยนะ รีเบคก้าก็บอกว่าเลือด baby ในตัวรักษาเฮนรี่ไว้ แผลเลยหายเร็วกว่าปกติ ตอนกำลังจะกลับบ้านนะคะ เฮนรี่ก็เดินเซ คลาสก็เข้าไปพยุงทันค่ะ บอกว่าโอเคที่รักฉันรับเธอทัน หลังจากพาเฮนรี่กลับบ้านนะคะ คลาสก็มาหาคามิ คามิก็บอกว่าแวมไพร์ต้องสะกดจิตพี่ชายตัวเองแน่ๆ แล้วก็รู้สึกเจ็บปวดมาก คลาสก็อยากช่วยนะคะ ก็เลยสะกดจิตให้ลืมทุกอย่าง พี่ชายฝาแฝดแค่ป่วยไป เรื่องราวก็ตัดตอนเพียงเท่านี้นะคะ ใครอยากดูตอนต่อไปอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe คุยกันได้ในคอมเมนต์ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ